โอ้ก็กี่ไรไง สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัตน์ ปราสาทศิลป์เขาเด้อพี่น้องครับนะครับผม สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้องครับ อากาศแบบหนาวนะครับผมแบบเย็นมากเลยนะครับ น้ำหมอกน้ำค้างลงสนั่นนะครับผมนี่ นี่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  นี่นะครับ น้ำหมอกเด้อพี่น้องครับนะ นี่นะครับ พาชมบรรยากาศ รอบๆบ้านกันแล้วกันนะครับผมต้นมะม่วงต้นนี้ กะ ออกดอกแล้วปีนี้นะครับผมปลูกมาห้าปีแล้วนะครับผม นะครับตั้งแต่เฮือนบ่ทันแล้วปลูก บ่ออกจากเถื่อสิสุมไฟใส่สิตัดเพิ่นนะครับ ออกแล้วนะครับออกดอกแล้ว ต้นมะมีก็สิพอได้กินย้อนอยู่พี่น้องครับนะครับ ปีที่สองนะครับที่ออกผลนะครับ นี่นะครับพี่น้องครับสวัสดีตอนเช้าๆเด้อพี่น้องครับผมแสงอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับผม ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับผมนี่ต้นกล้วยก็สิบ่ค่อยได้หดนะครับ บ่ค่อยได้หด ปล่อยตามธรรมชาตินะครับ มาเบิ่งต้นมะม่วงต้นหลังบ้านต้นนี้ครับ หลังบ้านฝั่งขวา กะ มันสิออกดอกหรือออกใบโอ้ออกดอกตัว แม่นบ่พี่น้องวะ อ๋อออกดอกออกดอก ออกดอกเอ้าปีแรกนะครับผม นะครับ เพราะว่าก่อนอันนี้มันออกยากนะครับผมเพราะว่าข้างล่างเป็นหินนะครับผมถมดินขึ้นมาปลูกนะครับ หากมันลงบ่ได้ เดี๋ยวลุ้นกันมื้ออื่นมื้อฮื้อ จังสิได้ชัดเจนว่าดอกหรือ อันนี้นะฮะ มันบ่มันบ่เห็น อันนี้เลย มันดอกเหรอ โอ้ดอกอยู่ตัวละ หมูสองตัวก็ยังอยู่นะครับ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมคือเก่า นะครับผม คอกไก่เพิ่มเติมคอกไก่ต้นนี้เตรียมไว้นะเตรียมไว้ ตอนแรกมีซ้ำเนี่ยมีเตรียมไว้ มันสิคลอดลูกแล้วนะพี่น้องครับ เตรียมไว้ต้นนี้เตรียมไว้บัดนี้ก็คือ อันนี้คอกไก่นะครับ เอาไว้ขังไก่หน่อยนะครับผมนะครับ เพราะว่า หมา หมามาลักกินไก่พี่น้องครับนะครับ นะครับ สองมือ มือว่าน มือก่อนเรียบร้อยไปประมาณสิบตัวได้นะครับ ต้นบักท่านนะครับผมจบฤดูกาลนะครับ ให้บางหน่วยนี่คือตาแสบแท้ จบฤดูกาลเขาสิได้ตัดได้บัดนี้ครับ อืม มีหนอน จบฤดูกาลเฮาสิได้ตัดนะครับ คือว่าสิตัดมื้อนี้ล่ะนะครับ สิตัดมื้อนี้ล่ะสวยๆจักหน่อย <coughs> ตัดให้มันปรุงใหม่เด้อพี่น้องครับ บางครั้งต้นนี้ต้องตัดนะครับทุกปีจบฤดูกาลปุ๊บต้องตัดเลยนะครับ แล้วพามาย่าง ย่างเบิ่งทั้งพี่พี่น้องครับ อันนี้ก็ต้นมะม่วงหลังบ้านนะครับผม แต่ว่ามันอยู่คนละฝั่งนะครับผม อันนี้ได้กินแล้วสองปีนะครับ มีดอกก็สิ สิติดหลายอยู่บ่ ติดหลายอยู่มั้ง ปีที่แล้วสิบกว่าหน่วยอยู่นะครับผม ปีนี้ก็ รอลุ้นกัน นะครับ ฝนมาห้ามดอกบักม่วงปีนี้นะครับ ต้นลำไย นี่ครับต้นลำไยก็จะประมาณนี้ ต้นลำไย นี่ครับบรรยากาศหลังบ้านนะครับผม อันนี้หลังร้านนะครับ ปลูกต้นมะพร้าวไว้นะครับ ใหญ่บ่ใหญ่รอลุ้นกัน นะครับผมนี่ อันนี้ก็จะเป็นต้นม่วงต้นม่วงต้นนี้ นาสีอันนี้ล่ะนะครับผม มีผลผลิตต่อเนื่องนะครับสองต้นนั่นนะ เพราะว่าปลูก ก้อนหมู่พร้อม พร้อมสร้างบ้านเลยนะครับ ออกหน่วยเรียบร้อยหน้าบ้านก็ รอลุ้นกันว่าสิมีดอกบ่นะครับ โอ้ยหนาวพี่น้องครับ ผมพาเลาะเบิ่งท่านี้อันนี้บงตากปลาแก้วนะครับ ตากปลาแก้ว ช่วงนี้เป็นเดือนเดือนแจ้งนะครับบ่มีปลาแก้วตาก อุ้ยน้ำหลังบ้านไอหวนๆเด้อพี่น้องครับนะครับผม ก็เตอร์ น้ำมันดันขึ้นมานะครับ ก็จะประมาณ นี่น้ำไหลนะครับ นี่ก็ไผ่เฮาพี่น้องครับ เนี่ยปลูกได้ประมาณสองปีแล้วนะครับผม ได้มันติดเนี่ย เพราะว่าผมปลูกพวกนี้นี่ ครั้งละสี่ห้าต้นเนี่ยบ่เคยได้บ่เคยติดเลยนะครับอันนี้ติดปลูกไปสี่ต้นนี้ติดสาม ติดสามกอนะครับ โอ้สุดยอดแล้วนะครับผมมีแห้งนะครับ จะได้ใส่ประโยชน์มันนะ เพราะว่าผมมาอยู่นี่ผม บ่มีต้นทุนนี่หยังนะครับ ไม้ไผ่ไม้หยังที่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ผมก็ไปขอเขานะครับ ก็เลยปลูกปลูกไว้ใช้เองก่อไว้ใช้นะครับปัญหามีหน่อครับพอได้กินหน่อนะครับผม นี่ แต่ว่าส่วนหลายใส่ก่อนะครับสร้างนั่นสร้างนี่ก็ต้อง ใส่ไม้ไผ่นะพี่น้องครับแต่ว่าบ่ฮู้ว่าไม้ไผ่พวกนี้มันสิเป็น ลำแบบใดนะครับ เป็นไม้ไผ่กินหน่อมั้งตัวเนี้ยแต่ว่าตัวพุ่นจะเป็นไม้ไผ่ฮวกหรือเปล่าบ่แน่ใจนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวลุ้นกันโอ้ยเบิ่งหมอกพี่น้องครับ เห็นบ่มั้ง นี่ หมอกแห้งนะครับ แรงถึงแรงมากนะครับ หลังบ้านปีนี้นะครับ ค่อนข้างที่สิรกนะครับ เพราะว่าผมบ่ได้เอาออก บ่เอาออกเลยนะครับเพราะว่า เขาเจ้าลวงนะครับ เอาออกแล้วมันแปลนบัดเนี้ยเขาเจ้าก็ลวงย่างลวงนะครับ พวกหาปอกหาปลาหรือว่าพวก นี่แหละ มันลวงเฮือนนะครับผม มันย่าง ย่างลวงเฮือนเอาง่ายๆซะ อืม ย่างง่ายหลายมันก็ลวง ย่างลวงสอดหลังบ้านทะลุหน้าบ้านจังซี่นะ เออก็เลยบ่เอาออกนะครับ บ่ได้ บ่ได้ขี้ถี่บ่ได้อิหยังดอกนะครับผมเพียงแต่ว่า ก็บ่เหมาะบ่นะครับ มันไม่เหมาะมันไม่เหมาะ นะครับ บางคนก็บ่มีมารยาทเด้อพี่น้อง ย่างลวงหวนๆ อัปเดตให้เบิ่งหมูสองตัวนะครับผมก็ยังอยู่เหมือนเดิม นะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับนะครับผม ก็เดี๋ยวมื้อแลง อ่าผมสิได้ตัดต้นบักทันนะครับแล้วก็ สิได้ เดินสายรดน้ำพวกนี้นะนะครับ บ่ได้รดสองสามมื้อแล้ว นะครับเอาฝากตอนพี่น้องส่ำนี้ซะก่อนนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ก็เด้อพี่น้องครับพบกันคลิปหน้า นะครับผม สวัสดีครับ